วันนี้มาตอบเมนนี้นะครับ มาดูกันว่าตัว Differin สามารถใช้ร่วมกันกับตัว Benzac ได้หรือไม่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องดูกันก่อนว่าตัว Differin จริงๆแล้วคืออะไร Differin จริงๆแล้วเป็นตัวยาที่ประกอบไปด้วย Adapalene ซึ่ง Adapalene เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A เหมือนกันกับตัว Retin A ดังนั้นฤทธิ์ในการรักษาของ Adapalene และ Retin A จะเหมือนกัน ตัว Differin มีการพัฒนาขึ้นมาให้มีอาการข้างเคียงต่างๆที่เคยพบใน Retin A นั้นลดน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไวต่อแสง หน้าแห้ง หน้าลอก ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะพบได้ทั้งใน Retin A และใน Differin แต่ใน Differin นั้นอาการต่างๆที่เล่ามานั้นจะพบได้น้อยกว่า Retin A นะครับ ดังนั้น Differin สามารถที่จะทาตอนเช้าได้ เนื่องจากว่าความไวต่อแสงนั้นน้อยกว่า Retin A ซึ่ง Retin A ต้องทาตอนก่อนนอน ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้ Differin หรือว่า Retin A อย่างไรก็ตามในการใช้ทั้งสองตัวนี้ ขออนุญาตแนะนำให้มีการทาครีมกันแดดในระหว่างที่มีการใช้ยานี้ และปิดไฟเวลานอนทุกครั้งเพื่อเป็นการเลี่ยงแสงไฟจะส่งผลทำให้หน้าดำหรือว่าคล้ำได้นะครับ นอกจากนี้เองสำหรับการใช้ตัว Differin คู่กันกับตัว Benzac นั้น สามารถใช้ร่วมกันได้โดยทา Benzac พร้อมกับทา Differin ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว Differin นั้นจะป้องกันการเกิดออกซิเดชันที่เกิดจาก Benzac ได้ แต่ตัว Retin A เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจาก Benzac ได้ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่มีการใช้ตัว Retin A คู่กับ Benzac จำเป็นต้องทา Retin A กับ Benzac ให้ห่างกัน แต่ถ้าใช้ตัว Differin คู่กับ Benzac จะสามารถทา Benzac คู่กับ Differin ได้พร้อมกันนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อความสะดวกถ้าเกิดว่าไม่อยากทาตัว Retin A แยกกับ Benzac อาจจะกลัวลืมหรือว่ากังวลเรื่องของการทาในระยะเวลาเป็นระยะเวลานานนะครับ อาจจะเลือกใช้ตัว Differin ที่มีตัวยา Adapalene เนี่ยคู่กันกับตัว Benzac ทาไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับจะมีในบางบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีการใช้ตัวออกแบบมาเรื่องของการผลิตให้มีตัว Benzac และตัว Adapalene เนี่ยเป็นตัวยาที่อยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเหล่านี้ก็จะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับที่ให้การติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้การรักษาสิวในลักษณะหรือวิธีการไหนเนี่ยเดี๋ยวลองคอมเมนต์ลองแบ่งปันลองแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ